สิทธิเสรีภาพ เท่าเทียมกับบุคคลภายนอก โดยเฉพาะในเรื่องให้กับผู้ด้อยโอกาสในเรือนจำก็คือคณะของท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วม เอ็ม โอ เอ กันในวันนี้
ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการกิตติวงศ์อุตตมเวทินนะคะได้กล่าว
ไปเทียบโอนผลการเรียนรู้ถ้าเขาจะไปต่อในระดับปวชหรือปวสหรือสามารถ
ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยองนะคะ
แจ้งด้วยนะครับ จะได้บันทึกภาพนิ่ง
แป๊บ แป๊บนึงครับ
นะคะและให้เห็นเอกสารอย่างชัดเจนนะคะในการร่วมลงเรียนเชิญสื่อมวลชนในการบันทึกภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งค่ะ
ขอภาพครับหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะ
พี่ต้อยทันนะพี่ต้อยเขียนเลขยัง โอเคหนึ่งสองสามสี่นะคะ พี่ทำไมไม้ดอกที่ตัวเองชอบที่สุด ได้ วาดแค่ช่องเดียวไปที่ช่องที่หนึ่งวาดค่ะ อ่ะช่องที่หนึ่งได้หรือยังคะให้วาดรูปดอกไม้
พื้นที่ของเราอะครับจะเป็นห้องเรียนมาตรฐาน
ครับ
เอาจินตนาการเรานะ
จะมากับดอกไม้
ใช่ค่ะอันนี้ ได้ไหมโอเค เอามือที่ไม่ถนัดนะรูปที่สองนะให้เวลาอีกสามวินาที ถ้าเวลาต้องทำงานกัน
สิบแปดจุดจุดที่สิบแปด
นี่ผอผู้ชายขิดอันนี้ผอเสื้อเหลืองผออาชีวะตัดสินว่า สวยไหมคะ อ่า